สวัสดีจ้า ยายปีกะมาชวนทุกคนกินข้าวกับแกงหน่อไม้ใส่ผักหวานเอ่อแล้วก็ ยอดผักหวานใส่เห็ดฟางก็สิมีลูกโดดพร้อมกับปลาร้าผักก็บ่มีพี่น้อง <laughs> คนบ่มีสวนเนาะสิย่างไปตลาดอย่างเดียวบางครั้งก็ได้ผักบ่ถูกใจก็กลับมาซื่อๆพี่น้อง พอกินแต่ผักเก่าหลายก็เบื่อเนาะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายปีนำเด้อข้าวเหนียว ฮ้อนๆ กินนำกันจ้า ไข่มดแดงแพงก็บ่ได้หลายพี่น้องได้มานิดเดียว ติดปากเว้าคำว่าพี่น้องเนาะ พยายามว่าบ่อยากให้เว้าออกอยู่ได้ก็ได้คือเก่า <laughs> หน่อไม้บ่แม่นหน่อไม้สดเด้อจ้ะเป็นหน่อไม้อะนึ่งอัดถุงแล้วเผานึ่งอัดถุง ไข่มดแดง กับผักหวานยอดชะอม หน่อไม้ยายปีมักกินหม้องนี้หม้องยอดๆเขาที่เป็นใบอ่อนๆพี่น้องมักหลาย <laughs> อือแซ่บ หน่อไม้หน่ออัดถุงเอามาทุบ แล้วก็สิเหลือ เหลือปลายอ่อนๆมันไว้ แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บจ้า ฮ้อนข้าว ห่าลางเที่ยก็ จักสิหาคลิปใดมาลงเด้เป็นคือยายปีบ่น้อ บางครั้งกับข้าว ที่เรากินของแซ่บๆยายปีก็บ่ค่อยกล้าถ่ายลงปานใดพี่น้องเพราะว่า ไปข้างนอกกับลูกเนาะ ไปกินข้าวอยู่ข้างนอกบ่กล้าถ่ายลง ปลาร้าก็แซ่บ มื้อวานก็จักล้างถ้วยล้างชามจั่งใด มันบาดนิ้ว เก็บจับหยังก็บ่ถนัด สงสัยสิเป็นหม้อ เป็นขอบหม้อ เพราะผิวยายปีบาง ผิวบางอิหยังเสียดแหน่ก็สิได้แผล แซ่บหน่อไม้ หน่อไม้ที่หม้องปลายปลาย เห็ดฟาง ดอกตูมสิแซ่บ ยายปีบ่มักดอกบาน ข้าวก็ร้อนจกยาก ไข่มดแดง ผักหวาน เคี้ยวแตกเปาะๆ ร้อนเทิงข้าวร้อนเทิงแกง ไข่มดแดงกะ มักอยู่ตรงที่เคี้ยวแตกเปาะๆอยู่พี่น้อง <laughs> ยายปีมักแบบนี้แหละจ้ะ แตกดังเปาะเปาะ แล้วก็มันเนาะ ปลาร้าเข้าตู้เย็น จิ้มบ่ออก เอาไว้ข้างนอกก็แห้งเอาเข้าตู้เย็นก็แข็งเนาะพี่น้อง <laughs> ผิดคำว่าพี่น้อง โอ้ยว่าสิบ่ เว้าออกไปก็ยังออก แซ่บ ปลาร้าก็หอม แจ่วบอง หอมเครื่อง เขาก็ติดมือ แซ่บหลาย ยอดอ่อนหน่อไม้ ยอดอ่อน ฮ้อน ฮ้อนเทิงข้าวฮ้อนเทิงแกง <coughs> รวมใส่กันแล้วก็เผ็ดดีขนาด ข้าวติด ข้าวติดมือก็ไปบ่เป็นคือกัน ลูกโดด ลูกโดดก็สีเดียวกันกับดอกไม้หน่อไม้ กินข้าวเหนียวก็อิ่มไวเนาะ สิเป็นแต่ยายปีนี่ล่ะมั้ง กินข้าวสวยเบิดได้จานพูนๆ กินข้าวเหนียว เบิ่ง เฮ็ดหน่อใหญ่เฮ็ดอันรัดยาวโพด ใบอ่อนตรงยอดอ่อนแซ่บ เอาพริกออกก่อนบ่ไหวเผ็ด ติดมือดีแท้ ไข่มดแดงก็อยู่ก้น ถ้วย อิ่มส่ำนั้นก็ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปให้ยายปีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายปีนำนี้เด้อ สวัสดีจ้า